เพราะต้นทุนชีวิตคือเวลาและสุขภาพ สวัสดีค่ะณัชชานะคะ วันนี้มีสารอาหารโภชนะบำบัดหรือโภชนะเภสัชมาแนะนำกันนะคะ ซึ่งสารอาหารตัวนี้จะดูแลเรื่องของเซลล์ดี ย้อนวัย เพิ่มความยาวเทโลเมียร์ให้กับเราด้วยนะคะ ใน Beyond นะคะ Beyond คือ Double Cap เจ้าแรกในประเทศไทย นวัตกรรม Double Cap เป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่ผสมผสานระหว่างสารที่เป็นน้ำมันและสารที่เป็นแบบผง ปกติแล้วนะคะ น้ำมันกับผงจะไม่สามารถละลายเข้าด้วยกันได้ทำให้เราต้องรับประทานหลายๆ ครั้ง หลายๆ เม็ด หลายๆ แคปซูลนะคะ นวัตกรรมใหม่ล่าสุด Double Cap นี่นะคะ เราสามารถผสมผสานสารทั้งที่เป็นแบบน้ำมันและแบบผงเข้าไว้ด้วยกัน เราจะเห็นว่าชั้นนอกของแคปซูลนะคะ เป็นในรูปแบบของน้ำมันจะแตกตัวออกก่อน และดูดซึมสารที่เป็นน้ำมันเข้าไปก่อนค่ะ ส่งผลให้เห็นฤทธิ์ได้ค่อนข้างเร็วขึ้น หลังจากนั้น Double Cap ที่อยู่ข้างในก็จะละลายออกมาแล้วก็ดูดซึมสารทั้งหมดเอาไว้ เห็นไหมคะว่านี่เป็นนวัตกรรมใหม่ที่เพิ่มความสะดวกสบายให้กับทุกคน สารอาหารโภชนะบำบัดที่เป็นส่วนประกอบสำคัญใน Beyond มี 6 ชนิดด้วยกันนะคะ ตัวแรกเลยในเฟสของน้ำมัน คือสุดยอดของน้ำมันหรือน้ำมันรำข้าวนะคะ น้ำมันรำข้าวมีข้อดีที่มีเซรามายค่อนข้างสูง ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับผิวของเรา นอกจากนี้นะคะยังมีสารอีก 5 ตัวนะคะ ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัย และสารที่สำคัญอีก 2 ตัวที่ได้รับรางวัลมาจากประเทศโปแลนด์นะคะ เป็นรางวัลเหรียญทองด้วยนะคะ ก็คือนวัตกรรม FIR Tero 99 เป็นการผสมผสานกันระหว่างสารสกัดที่มีชื่อว่าแอสทาการัสหรือปักคีอึ้งคีหรือหวงฉีนี่เองนะคะ บวกกันกับสารสกัดที่มีชื่อว่าเซนเทล่าหรือสารสกัดจากใบบัวบกนะคะ ซึ่งสารทั้งสองตัวนี้จะช่วยทำให้สายเทโลเมียร์ของเรามีความแข็งแรงและยืดยาวขึ้นค่ะ เทโลเมียร์นะคะ ก็คือเป็นนกลไกของการชะลอวัยทำให้เซลล์ของเรามีความแข็งแรง มีความยืดหยุ่นขึ้นมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันอีกด้วย สารสกัดตัวอื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโคเอนไซม์ Q10 ซึ่งมาในรูปแบบของ QH oil นะคะ ที่ง่ายต่อการดูดซึม แล้วยังเห็นผลได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ตัวต่อไปก็คือสารสกัดจากเมลอนนะคะ ที่เป็นเมลอนจากประเทศฝรั่งเศส มีสารสำคัญที่เรียกว่า SOD SOD มาจาก Super Oxide Dismutase นะคะ ช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย และสารตัวสุดท้ายนะคะ ก็คือสารสกัดซิตรัส หรือ Citrus aurantium นะคะ ในซิตรัสจะมีไบโอฟลาโวนอยด์ค่อนข้างสูง ซึ่งจะช่วยเสริมฤทธิ์กันกับอีก 6 สารสกัดในสูตรนี้นะคะ จะช่วยทำให้ในเรื่องของการชะลอวัยในเซลล์ของร่างกายของเราได้เป็นอย่างดี วิธีการรับประทานง่ายๆเลยก็คือเพียงวันละ 1 แคปซูลนะคะ จะให้ดีก็ต้องรับประทานในช่วงของท้องว่างนะคะ สรุปแล้วสารอาหารโภชนะบำบัดหรือโภชนะเภสัชใน Beyond นะคะ มีงานวิจัยนะคะ พบว่ามีส่วนช่วยทำให้ระบบหลอดเลือดของเราดีขึ้น ทำให้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้น ระบบการสร้างพลังงานได้เร็วขึ้น ทำให้ผิวของเราอ่อนเยาว์มากยิ่งขึ้น เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีที่สุดนะคะ ทำให้ผิวขาวใสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ ทำให้ผิวเต่งตึงมากขึ้น ชะลอแล้วก็ลดความแก่ชรานะคะ มีส่วนช่วยลบริ้วรอย ลดการเกิดแผลเป็น ลดจุดด่างดำจากสิว ฝ้า แล้วก็มีส่วนช่วยในการขจัดเซลล์ที่ตายแล้วออก ลดการเกิดจุดด่างดำ เห็นไหมล่ะคะว่าสารสกัดจากธรรมชาติในรูปแบบของสารอาหารโภชนะบำบัด ที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการชะลอวัย ย้อนวัยเซลล์ ทำให้ผิวสวยอ่อนเยาว์ได้ด้วยเนี่ย หารับประทานกันได้ง่ายๆเลย ในรูปแบบของ Nutraceutical หรือสารอาหารโภชนะบำบัด อย่าลืมมาดูแลสุขภาพเซลล์ให้แข็งแรงนะคะ ต้นทุนสุขภาพก็คือเวลา และชีวิตที่ดีของเรา